ย้ำนะคะ ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ ก็ติดตามข้อมูลแล้วก็อัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะเรื่องของโฆษกรัฐบาลค่ะ เผยค่ะทางททท.มีการผนึกกำลังนะคะ สิบสอง หน่วยงานรัฐบูรณาการแผนกระตุ้น การท่องเที่ยวเมืองรองตั้งเป้าหมายสร้างรายได้ สามจุดหก แสนล้านบาท จากรายได้ตลาดในประเทศทั้งหมดกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทด้วยกันค่ะโดยทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยวหรือเมืองรองค่ะ ถือเป็นนโยบายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่มีการนะคะอยากยกระดับนะคะการท่องเที่ยวเมืองรองนำไปสู่การกระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชน โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มีการกำหนดเป้าหมายสัดส่วนรายได้จากการท่องเที่ยวเมืองรองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ประมาณ สามจุดหก แสนล้านบาท หรือร้อยละ สามสิบ จากรายได้ตลาดในประเทศกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทค่ะ โดยทางนายชัยวัชรงค์ค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยค่ะว่าเพื่อเป็นการขับเคลื่อนรับนโยบายนายกรัฐมนตรี ทางททท.จึงได้มีการจัดประชุมบูรณาการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยวหรือเมืองรองนะคะ ร่วมกับ สิบสอง หน่วยงานภาครัฐ ซึ่งมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็ประกอบไปด้วยกระทรวงกลาโหม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงคมนาคม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงอุตสาหกรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวยั่งยืน เพื่อเดินหน้าพัฒนาเมืองหลักและเมืองรองตาม ห้า มาตรการของ Ignite Thailand ซึ่งมีอะไรกันบ้างคะเนี่ย
ค่ะนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะคะเพราะว่าเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายของทางรัฐบาลที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเมืองหลักเมืองรองด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะได้มีเรื่องของเม็ดเงินนะคะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกันด้วยเรื่องของการพัฒนาเมืองหลักเมืองรองตามห้ามาตรการของ
ค่ะ ค่ะ
Ignite Thailand นะคะก็คือเรื่องของการยกระดับมาตรฐานเรื่องของที่พักนะคะเรื่องของอาหารร้านอาหารด้วยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวนะคะนอกจากนั้นยังมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงเรื่องของภูมิทัศน์โดยรอบเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็นะคะนอกจากเรื่องของภูมิทัศน์แล้วก็พัฒนาเรื่องของสินค้าแล้วก็บริการการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวกันด้วยแล้วก็พัฒนาเรื่องของกิจกรรมเส้นทางท่องเที่ยวผ่านการสร้างเรื่องราวเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มเรื่องของศักยภาพของระบบขนส่งนะคะเรื่องของมวลชนสาธารณะให้เข้าถึงทุกเมืองแล้วก็เชื่อมโยงต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่สะดวกด้วยนะคะซึ่งตลอดปี
ค่ะ
สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ทางททท.ก็ได้มีการจัดทำแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านโครงการนะคะ นั่นก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วัน มหัศจรรย์เที่ยวเมืองรองนะคะ มีการนำเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในแต่ละภูมิภาคมาเป็นจุดขาย เพื่อที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ ในสถานที่ต่างๆในเมืองไทยให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าแต่ละจังหวัดนะคะ คุณผู้ชมคะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ที่มันมีเอกลักษณ์นะคะ ที่เป็นมนต์เสน่ห์ของแต่ละพื้นที่ดึงดูดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มาท่องเที่ยวกันเยอะๆแล้วกันนะคะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็ยังให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวและยกระดับเมืองรอง ได้มีการนำเสนอเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็มนต์เสน่ห์ของแต่ละพื้นที่ให้เป็นเป้าหมายเสมือนเป็นเมืองหลัก พร้อมกับการชื่นชมการทำงานนะคะ การบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการเดินหน้ายกระดับส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง ให้สำเร็จเกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อกระจายรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นชุมชนให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ